สวัสดีค่ะ รู้ดวงรู้ชีวิตจากกบโหรานะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับในเรื่องของดาวพฤหัสหรือคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ถ้าพูดถึงวันพฤหัสหรือคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยก็คือสัญลักษณ์ถ้าเป็นเลขก็จะเป็นเลข5นะคะ เขาบอกว่าถ้าทายพฤหัสเนี่ยทายศีลบริสุทธิ์เนี่ยให้ทายพฤหัสนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคนที่เกิดวันพฤหัสหรือดาวพฤหัสเนี่ยจะ ความหมายเกี่ยวกับเรื่องของเป็นดาวแห่งความยุติธรรมนะคะ เป็นดาวแห่งความมีเมตตา มีความยุติธรรม มีความใจดีนะคะ แล้วก็ทุกๆอย่างเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะคะ คราวนี้เรารู้ไว้เพื่อเราจะได้ดูว่าเราเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยมีดาวพฤหัสเนี่ยดีหรือเด่นเสียด้อยตรงไหนนะคะ เพื่อว่าจะได้มาใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะติดต่อพูดคุยหรือชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักการเดินทางต่างๆนะคะ มันจะมีผลมีอิทธิพลบทบาทต่อตัวเรามากๆเลยนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยสร้างด้วยนะคะเป็นถ้าเป็นเพศเนี่ยคือเป็นเพศชายนะคะ แล้วก็สร้างด้วยฤาษี19ตนนะคะ รูปร่างสัญลักษณ์ของดาวพฤหัสเนี่ยจะค่อนข้างที่มีเจ้าเนื้อนิดๆนะคะ อวบๆนิดๆแต่ไม่ถึงขนาดกับอ้วนนะคะ แล้วก็สันทัดจะมีผิวพรรณที่ค่อนข้างขาวนะคะ หรือว่าขาวเหลืองนั่นเองนะคะ แต่สัญลักษณ์เห็นง่ายๆ คือหน้าผากจะกว้างๆนิดนึงนะคะ ผมก็จะบางนะคะ แล้วก็ มักจะมีเป็นแผลเป็นนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ว่าใครเกิดวันพฤหัสแล้วมีแผลเป็นที่หน้าผากหรือแถวแถวตานะคะ นิ้วมือก็จะแบบเป็นแบบอูมๆนิดนึงนะคะ แต่ว่านิ้วมือจะไม่ถึงขนาดกับแห้งนะคะ คือนั่นเป็นโง่เขาเรียกอะไรเป็นโฉลกของคนที่เกิดวันพฤหัสเลยนะคะ แล้วก็ จะเป็นคนที่ ไม่ผอมนะคะจะเจ้าเนื้อนะคะ คือรูปร่างจะสมส่วนนะคะ แล้วก็แก้มจะใหญ่ๆนิดนึงนะคะ แต่ตำหนิเนี่ยที่ใบหน้า จะสังเกตเห็นชัดนะคะ ถ้าเป็นอวัยวะนะคะ ก็จะหมายถึงในเรื่องของสมองนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของช่องหูหัวใจ กระเพาะนะคะ ระบบการย่อยอาหารทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็หลอดเลือดดำ ระบบเลือดในร่างกายเรานะคะ แล้วก็ สะโพก ต้นขา กล้ามเนื้อต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงกล้ามเนื้อลิ้นหัวใจนะคะ จะ บ่งบอกว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสเป็น อวัยวะที่พูดเนี่ยมันจะไปส่งผลในเรื่องของถ้าดวงไม่ดีหรือจังหวะไม่ดี มันอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพตรงนี้ได้นะคะเรารู้ไว้เราจะได้ระวังนะคะแล้วก็ถ้าเป็นบุคคลเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องสมณะชีพราหมณ์ทุกระดับนะคะโดยเฉพาะสมณะชีพราหมณ์ชั้นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เกี่ยวกับข้าราชการฝ่ายการศึกษานะคะผู้พิพากษาตุลาการโหราจารย์นะคะ นักไสยศาสตร์นะคะพระสงฆ์นะคะนายแพทย์นะคะแล้วก็นักโหราศาสตร์นะคะ และรวมถึงที่ปรึกษาระดับชาตินะคะรวมถึงร้านเกี่ยวกับขายพวกสังฆภัณฑ์เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะรวมถึงคนทรงเจ้าช่างทำเครื่องประดับหรือศาลพระภูมินะคะถ้าแสดงถึงจิตใจเนี่ย ดาวพฤหัสหรือคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยจะชอบสร้างกุศลนะคะมีจิตเป็นกุศลใจดีใจอ่อนมีเมตตามีความซื่อสัตย์ใจกว้างรักสงบนะคะรักเหตุผลโดยเฉพาะรักความยุติธรรมอย่างมากๆมีความกตัญญูมีเหตุผลมีศักดิ์ศรีแล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างมากนะคะ การเจ็บป่วยหรือโรคภัยไข้เจ็บที่ควรระวังนะคะบ่งบอกถึงเกี่ยวกับคนเกิดวันพฤหัสหรือดาวพฤหัสก็จะเป็นในเรื่องของ โรคหัวใจนะคะโรคเบาหวานโรคอ้วนโรคเกี่ยวกับตับแล้วก็เกี่ยวกับเส้นเลือดสมองต่างๆแล้วก็รวมถึงปวดขาโคนขากล้ามเนื้อต่างๆตรงนี้ด้วยนะคะก็ให้ ใช้ชีวิตแบบระมัดระวังนิดนึงในจุดตรงนี้นะคะ สถานที่นะคะก็จะเกี่ยวกับสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกแห่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดนะคะวัดวาอารามต่างๆนะคะแล้วก็รวมถึงสภากระทรวงมหาดไทยวิทยาลัยโรงเรียนอำเภอต่างๆนะคะโบสถ์นะคะแล้วถ้าเป็นบ้านเนี่ยจะบ้านทรงแบบ เรียบร้อยเรียบร้อยกระทัดรัดนิดหนึ่งนะคะ สีเนี่ยของดาวพฤหัสหรือคนที่เกิดพฤหัสเนี่ยก็คือจะเป็นสีเหลืองแก่มากนะคะเป็นสีส้มเลยนะคะหรือว่าเป็นสีทองนะคะอัญมณีก็จะเป็นบุษราคัมถ้าเป็นทิศที่เป็นโฉลกกับเขาเนี่ยก็จะเป็นทิศประจิมหรือว่าทิศตะวันตกนั่นเองนะคะอักษรเนี่ยจะเป็นที่ควรใช้นะคะไม่ว่าจะประกอบธุรกิจการงานหรือการตั้งชื่อต่างๆนะคะก็คือ มีบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาแล้วก็มอม้านะคะ เป็นพระพุทธรูปเนี่ยควรบูชานะคะพระพุทธรูปปางสมาธินั่นเองนะคะธาตุของดาวพฤหัสเนี่ยจะเป็นธาตุดินหรือว่าเป็นธาตุดินแข็งดินแห้งๆนะคะ รสชาติเนี่ยจะเป็นเหมือนขนมนะคะเป็นรสหวานนะคะแล้วก็แร่ธาตุก็จะเป็นสังกะสีนะคะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันนะคะดาวพฤหัสเนี่ยเขาบอกว่า ส่วนตัวแล้วเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยมักจะมองโลกในแง่ดีนะคะแต่ไม่ถึงกับเพ้อฝันนะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยฝ่ายตรงเป็นแบบเป็นเหมือนว่าบริสุทธิ์นะบางครั้งจนคนใกล้ตัวเนี่ยบางครั้งหรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มีการ connection กันอะไรกันเขาก็จะมองว่าเอ๊ะคนเนี้ย ซื่อไปนิดนึงนะคะซื่อเหมือนแต่ค่อนใกล้ๆจะเซ่อก็มีนะคะเขาจะมองว่าเหมือนไม่ทันคนแต่จริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานของคนที่เกิดวันพฤหัสหรือดาวพฤหัสเนี่ยจะมองโลกในแง่ดีนะคะแล้วก็จุดเด่นของพฤหัสเนี่ยคือบ่งบอกถึงความสุขุมความรอบคอบนะคะถ้าใครดวงไม่เสียเนี่ยคนนั้นจะมีความสุขุมความรอบคอบแล้วก็ชอบเรียนรู้นะคะชอบเทรนเนอร์เป็นครูอาจารย์ต่างๆเนี่ยจะ work จะดีมากๆจะเหมาะกับดาวพฤหัสนะคะแต่ตอนนี้ถ้าเกิดดาวพฤหัสเสียเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าแปลกดาวพฤหัสถ้าใครเนี่ยมีดาวพฤหัส เสียนะคะ กลับเป็นให้ประโยชน์นะคะเช่นถ้าดาวพฤหัสใครที่อยู่ในตำแหน่ง ไม่ดีนะคะ นั่นหมายความว่าคนคนนั้นเนี่ยจะมีไหวพริบดีกว่าเดิมดีกว่าปกตินะคะเป็นเรื่องน่าแปลกนะคะแต่เป็นเรื่องจริงนะคะอันนี้คือ เป็นข้อดีในดีมีเสียนะคะในเสียมีดีในจุดตรงนี้นะคะแล้วก็เขาก็จะแบบว่า เขามีไหวพริบดีที่ดีเยี่ยมมากนะแล้วก็จะเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งมากๆนะคะถ้าใครพฤหัสเสียนะคะเพราะอะไรนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวแห่งความยุติธรรมเป็นดาวแห่งความซื่อตรงเป็นดาวแห่งคุณธรรมแต่พอพฤหัสเขาเสียปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเปลี่ยนเป็นไหวพริบเป็นเรื่อง การทันคนแล้วก็การที่เอาตัวรอดเก่งนะคะ ก็ วันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้จากการรู้ถึงดาวพฤหัสหรือคนที่เกิดวันพฤหัสก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่เกิดวันพฤหัสทุกท่านนะคะขอให้มีความสุขความเจริญมีความโชคดีคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะไม่ว่าจะทำงานกิจการใดๆนะคะในทุกท่านเลยขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกคนเลยนะคะวันนี้รู้ดวงรู้ชีวิตจากกบโหราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาแวะชมฟังวิดีโอของเราตรงนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ